คืนละสามร้อยห้าสิบ อันนี้เป็น นี่ค่ะทุกคนคะ คลิปนี้เราจะมารีวิวที่พักของทุ่งสวรรค์นะคะ เป็นโรงแรมแล้วก็รีสอร์ทนะคะ รายวันคืนละสามร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะทุกคน ก็อยู่ใกล้กับวัดพระธาตุช่อแฮนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในห้องพักกันนะคะ ไปค่ะ นี่ เขาก็มี เป็นห้องแอร์ อันนี้เตียงนะคะ มีพัดลม มีทีวี มีแอร์ มีโต๊ะให้นั่ง แล้วก็มี เฟอร์นิเจอร์ โต๊ะเครื่องแป้ง อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ อ่า สะอาดอยู่ค่ะ โอเค ประมาณนี้ค่ะทุกคน ใกล้ วัดพระธาตุช่อแฮค่ะ
ทุกคนคะแล้วเมื่อกี้เราก็พาดูห้องพักกันแล้วนะคะ คืนละ สามร้อยห้าสิบ ถือว่าห้องพักดีนะคะ สะอาด แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ครบ เป็นห้องแอร์ มีทั้งพัดลมด้วยนะคะ มีทีวีเนาะ ขาดแต่ตู้เย็นเท่านั้น ก็มีที่จอดรถ แล้วก็ห้องสะอาดมากๆนะคะ อยู่ใกล้กับวัดพระธาตุช่อแฮด้วย ตอนเช้าเราก็ ออกไปสะดวกด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ส้มก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าห้องพักของที่นี่เป็นยังไงเนาะ เผื่อเพื่อนๆมาเที่ยวแล้วจะเป็นตัวเลือกให้กับทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ส้มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ส้มจะพาไปที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้หน่อยนะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ มารีวิวห้องพักให้ดูกัน